นะครับตาชั่น
โอ้ โห นี่ปลาเข็มใช่ไหมพี่เข็ม
ใช่ใช่ใช่อร่อยอ่ะ
โอ้ย สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมหนุ่ม YNP ครับผมต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ครอบครัว YNP ครับผม ผมต้องบอกนะว่าสำหรับคลิปที่ผ่านมานะผมพูดภาษาเหนือนะครับผมต้องขอโทษด้วยนะสำหรับเพื่อนๆหลายคนฟังไม่รู้เรื่องนะฮะแต่คนเหนือจริงๆฟังรู้เรื่องครับแต่เราเป็นคนเหนือนะครับ ผมเองก็เป็นคนเหนือและจริงๆผมก็อยากจะให้คนเหนือ ทุกภาคได้เข้าใจในสิ่งที่ผมกำลังสื่อสารนะครับต้องขอโทษด้วยนะสำหรับคนที่ฟังไม่รู้เรื่องสำหรับ อี พี นี้ผมจะพูดไทยแล้วนะครับผมและคืนนี้ครับผมมีคอนเทนต์นะฮะที่ เพื่อนๆขอเข้ามานะครับผมให้ผมไปดำปลาครับผมซึ่งเป็นอีกคอนเทนต์หนึ่งซึ่ง อ่าคืนนี้นะฮะผมจะไปดำปลาครับผมและที่ผมมาที่นี่นะฮะที่นี่ที่ผมมานะครับก็เป็นที่ที่ผมกับ M PENG C มาตลอดเลยนะครับจะไปดำปลาคืนนี้และผมคืนนี้ผมไม่ได้เอาพี่ขวัญไม่ได้เอาพี่ไกด์ไม่ได้เอาพี่ปอนนะเซียนปลาไปนะฮะแต่วันนี้ผมมีเก่งกว่านั้นครับผมเขาเป็นระดับหนึ่งของโลกเลยนะ
<laughs> ไม่ขนาดนั้นนะไม่ขนาด
และและคืนนี้เขาอยู่กับผมด้วยนะฮะเขาเป็นเซียนที่ดำปลานะครับผมอยู่แถวแม่กวงนะครับน้ำแม่กวงที่ลึกมากระดับน้ำทะเลลึกมากแต่วันนี้เขาจะดำน้ำตื้นมากครับผม
ไม่ขนาดนั้น อย่าอย่าคุยเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> คนนี้เขาอยู่กับผมครับผมนี่เลยฮะมามามาแนะนำตัวนะฮะ
เดี๋ยว อย่าไปคุยเยอะเดี๋ยว
แนะนำตัวนะครับผม
สวัสดีครับผมผมเคนครับผมเคนนะ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงนะครับผมโอเคครับผม
สวัสดีครับผมเคนครับวันนี้ก็อาจจะมาแบบช่วย พี่หนุ่มนะฮะ
โอ้โห
พี่หนุ่มอะไรนะ วาย เอ็ม พี โอ้
YNP YNP ว่ะวาย
วายเอ็ม พี ครับผมก็
เอ็น พีโอ้
เขาแบบว่ามันมันมีแบบท่านผู้ชมขอมาเยอะอย่างเงี้ย
ใช่ให้
ยิงปลาอย่างเงี้ยก็เลย
ยิงปลากลางคืน
ลองลองดูนะฮะมันจะเป็นยังไงก็ไม่เคยไม่เคยทำนะฮะกลางคืนถ้าภาพไม่ชัดยังไงก็ขออภัยด้วยนะ
ลองดู อ่าโอเคเอาโอ้ขอดูอุปกรณ์หน่อยพี่พี่เคนขอดูอุปกรณ์หน่อยครับผม
ครับผมครับครับ นี่ฮะนี่ฮะเนี่ย
นี่โอ้โหนี่เป็นปืนแบบ
คือ ใช่ใช่
โอ้โหของจริงเลยนะเพื่อนนะ
จริงจริงเขาใช้ดำน้ำลึกครับผม
นี่ดำน้ำลึกนะแล้วก็ติดกล้องโกโปรเรียบร้อยนะครับผมโอเคครับผมแล้วก็นี่เป็นชุดประดาน้ำนะครับเป็นชุดอ่าที่เขาเตรียมไว้นะสำหรับคืนนี้นะครับแต่คืนนี้ คืนนี้นะครับเราจะไปที่ที่ที่ผมกับ M PENG C กับช่อง M PENG C นะครับ ไปหากันตลอดเลยที่นี่นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะพาพี่เคนไปแล้วไปลองดูว่าคืนนี้จะได้ปลาเยอะไหมนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคครับผมไปไปลุยด้วยกันเลยพี่เคนไป
ครับผม ไป
แล้วตอนนี้นะฮะเรามาถึงจุดหมายที่ผมกับ
ครับผม
M PENG C นะครับมาตลอดก็คือตรงนี้เลยนะและคืนนี้ผมกับพี่เคนก็มาถึงจุดหมายเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ครับผม
พี่เคนคืนนี้คิดว่าจะได้เยอะไหมฮะ
ก็พี่หนุ่มคุยไปเยอะเลยนะ
มันต้องต้องให้ได้
ก็ก็คิดว่าจะน่าจะได้อยู่
ต้องให้ได้นะพี่เคนถ้าเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเป็น
แต่ผมก็ไม่เคยดำแบบ
ฮะ ตื้นๆนี้ไหมเออตื้นปกติน้ำลึกมากใช่ไหมเป็นเป็นเป็นสิบเมตรนะครับวันนี้ชุด
น้ำตื้นๆแบบนี้ น้ำลึกน้ำลึกจะได้ปลาใหญ่ครับ ห้าเมตรห้าเมตร
ชุดเชิดอะไรเตรียมมาหมดละนะครับแต่น้ำที่เราจะไปนะครับก็ประมาณอกบ้างเอวบ้างนะครับผมวันนี้พี่เคนก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งวันนี้ฝนตกด้วยเนาะเราเราขับรถมานะฝนตกเยอะเลย
สิบเมตรนี่ ครับ
โอเคเปียกหมดนะแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเราจะมามาหาปลาในน้ำอยู่แล้ว
ก็ ก็ ก็ก็ก็ถือว่าดีนะเพราะว่าปลามันอาจจะมาแบบน้ำใหม่เงี้ย
เออโอเคนะ
ก็คือโอกาสดีด้วย
โอเคป่ะพี่เคนไม่พูดมากเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราลงน้ำกันเลยครับผมไปดูกันเลยไป
ครับครับ ครับผมไป ไป ไปดูกันฮะ
เอาละครับผมก็ตอนนี้นะครับผม พี่เคนก็ ลงมาที่ น้ำเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เรากำลังจะลงน้ำกันละ
ก็ถือว่าลึกอยู่นะ
ฮะ
ถือว่าลึกอยู่
ลึกบ้างครับลึกบ้างบางจุดลึกมากนะครับผม บางจุดลึกเลยทีเดียว ก็คืนนี้นะครับผมเคนก็ ผมจะถ่ายพี่เคนนะเพราะว่าพี่เคนก็มืออาชีพนะ ก็ซื้อตัวมาเลยนะคนนี้
ซื้อเลยเหรอ <laughs> ซื้อเลยกัน
ไปโอเคผมโดยการใช้ปืนนะฮะลงตรงนี้ค่ะลงนี่ค่ะลงนี่ค่ะ
เอาไม่เหรอ
ลงนี่เลยเออไป
เนี่ยปลาเอาไหมเอาไหม
นะ
เอาไหมเนี่ย เอา
ไอ้ยัง
ปลาเนี่ย
มีไหน
นี่แหละ
ไหน ไอ้ยังปลาเข็ม
ปลาเค็มเอาอ่ะ
เมายังไงค่ะ เอาเลยครับผมเดี๋ยวพี่เคนจะลงแล้วนะฮะ โอ้ผมตอนนี้ได้ปลาแล้วนะครับผม เออ
เดี๋ยว
มามามา
ตัวใหญ่ อันนี้ลึกนะ
เนี่ยผมบรรยากาศกลางคืนนะก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็คืนนี้ฝนจะตกด้วยนะ เนี่ยผม เราก็ต้องค่อยๆหาไป เนี่ยผม
ไม่พูดอะ ปลาใหญ่ขนาดปลาปลา
เดี๋ยว
ปลาปลาขาวใหญ่อะ
เขียนว่าปลาใหญ่ครับผม คือปลาที่ตัวใหญ่มากนะอยู่แถวนี้นะ เดี๋ยวเรากำลัง ส่องดูว่ามันอยู่ตรงไหนนะ โอ้นี่ครับผม ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอ้ นี่ครับผม
ที่จริงปรากฏมัน
นะ
ผิด ปรากฏไม่โดนนะฮะก็เลยปลา
ไม่โดนใช่ไหมได้ปลาสร้อยแทนนะครับผม
ได้ปลาสร้อย
โอ้นี่ครับผม เออตัวใหญ่มากครับผมเพื่อน
ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ตัวใหญ่ของวันนี้ไง
มีกบสีเขียวนะ นี่ผม กบตัวเขียวๆ โอ้ สวยมากครับผม กบเขียวครับผม ตัวหนึ่งแล้วนะ
ไม่ค่อยเจอปลาใหญ่เนาะเจอปลาเล็ก
นี่เป็น ปลาสร้อยนะส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะเป็นปลาเล็กๆนะครับผมนี่
แล้วน้ำมันขุ่นนะ
นี่ครับ
แบบ
โอ้นี่ครับผม ได้อีกตัวหนึ่งแล้วครับผม
ก็ใหญ่อยู่
โอ
ส่วนใหญ่ก็ประมาณเนี้ย้
้ โอ อันนี้ปลาสร้อยใช่ไหมพี่เกณฑ์
ครับปลาสร้อย
นี่ครับผมได้ปลาสร้อย
มีหลายแบบ
นี่ครับผม
ถ้าน้ำ ถ้าน้ำมันใส ไอ้ตัวใหญ่ปะ
ปลาเลยพี่เกณฑ์
ปลาช่อนครับปลาช่อน
โอ้ โห
โอ้ย เขาไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ <laughs> เสียงนี่สุดยอดละเสียงเสียงเสียงเรียกเรียกไลนะฮะ
โอ้ใหญ่มากครับผมถ้าเพื่อนชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมนี่เลย ตัวใหญ่มากครับผม
ตัวตัวใหญ่ของคืนนี้
<laughs> ใหญ่กว่าของน้องอัลฟ่านิดนึงนะ โอ้โหได้แล้ว นี่ครับผมโอ้โห ยอดเลยครับผม นี่ฮะ มันเฉียดๆนะเพื่อนๆยังไม่โดนเต็มนะครับผม
โดน
นี่
โดนโดนอะไร
อืม โดนสันหลังว่ะ
มันตกใจตาย
เพื่อนๆเคยเห็นปลาเข็มไหมโอ้แต่ปลาเข็มตัวนี้มันใหญ่มากนะเพื่อนนะนี่ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไป
ขนาด ฉมวกเนี่ยครับปลายเหลี่ยมอันใหญ่ขนาดยังยัง
<laughs> เออเออ เออยังทะลุอะไรเนาะโอ้ปลาเข็มนะอย่าดราม่านะเพื่อนนะโอเคประมาณนี้นะครับผม
ยังยิงโดนอ่ะยังยิงโดน ตัวใหญ่
เอานี่ครับผมผลงานของพวกเราคืนนี้ครับพี่เคน
ก็
ก็
เสียดายหน่อยนะฮะวันนี้เสียดายคือน้ำมันขุ่นนะฮะน้ำมันขุ่น
นะ เป็นไง น้ำมันขุ่นใช่ไหมพี่
คือเรา เดินลงไปเนี่ยไม่เห็นปลาเลยเห็นปลาตัวใหญ่แวบๆก็
เออ มันน้ำ
เจอแป๊บเดียวก็ไปแล้ว
อ่า
หายหายไปน้ำในน้ำขุ่นแล้วฮะ
ครับผม
ก็โอกาสหน้าถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็อาจจะได้มา
ก็ มาเยี่ยมอีกเนาะ
เยี่ยมเยียน
เออ
หนุ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้
วาย เอ็น พี อีก
อ่าใช่เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวเราจะเอาเนี่ยไปทอดที่บ้านต้นไม้แล้วกันนะ
ครั้งนะฮะ ได้ได้ครับ
โอเคเนาะแล้วคืนนี้พี่เคนจะนอนบ้านต้นไม้ผมด้วยเนาะ
ครับผม ก็คืนนี้ก็คงจะพักเนี่ยมันมันก็มืดแล้วนะฮะ
อ่า เออ โอเคก็
ก็มืดพอสมควรนะครับ
จะนอนบ้านต้นไม้ผมด้วยเนาะ
ได้ได้ได้ครับ
โอเค เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านเลยครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็มาส่งพี่เคนนะ
ครับผม ก็
ที่จะนอนบ้านต้นไม้นะครับผม
ใช่ครับผม
โอเคครับผมขึ้นไปเลย
ก็เพิ่งเคยมาเจอนะฮะว่าต้นไม้สวยเหมือนกันเนาะ
นะ นี่ครับเคนกำลังขึ้นไปข้างบน
อันนี้เนี่ยใช่ไหมครับที่อาจารย์หนุ่มว่าที่เขา สาวขึ้นไป
เออนี่นะฮะ <laughs> นี่ครับผม ก็ <coughs> ก็คืนนี้เป็นคืนที่สองนะ
บรรยากาศดีนะ
นี่ผมก็ให้
เตาไฟด้วยนะฮะ
มีเตาไฟด้วยมี
ทำได้สุดยอดเลยนะ
อ่ะ ก็คืนนี้เป็นคืนที่สองนะที่ ก็คืนแรกผมนอนละคืนนี้เป็นคืนที่สองให้พี่เคนนอนนะครับผม
ครับผม
ก็สำหรับคืนนี้ก็เดี๋ยวพี่เคนกางมุ้งเองนะทำอะไรเองเลยแล้วก็ที่นอนก็ประมาณนี้
ครับ
นะพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเราจะมาทอดปลากันตรงนี้นะแล้วผมมีกาแฟมีอะไรด้วยอยากให้พี่เคนกินนะครับผมโอเคสำหรับคืนนี้
ครับ ครับ ขอบคุณมากครับครับ
Good night เนาะเคนเนาะ
ครับผม
Good night นอน
ขอบคุณมากครับ
ราตรีสวัสดิ์นะครับผมโอเค
ครับผม เจอกันใหม่ครับเจอกันใหม่
นอนให้มีความ นอนให้มีความสุขนะครับผมโอ
ครับ
เคครับผม อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับผมเพื่อนก็วันนี้นะฮะ เมื่อคืนที่ผ่านมาเราก็ไปหาปลานะครับแล้วก็ คืนนี้เช้านี้ผมก็เลยขึ้นมานะครับว่าคือเมื่อคืนผมให้พี่เคนนอนที่นี่นะแล้วก็วันนี้เราต้มกาแฟแล้วก็เดี๋ยวเราจะทอดปลานะครับผมเดี๋ยวก่อนที่เราจะต้มกาแฟกินกาแฟทอดปลานะครับจะสัมภาษณ์พี่เคนนิดนึงนะฮะมีเวลานะครับว่าเมื่อคืนเป็นไงบ้างนอนที่บ้านต้นไม้ของผมนะครับเป็นยังไงบรรยากาศเป็นยังไง ได้เจออะไรบ้างนะครับผมโอเคครับผม
ครับ
โอเคครับผมเป็นไงบ้างเมื่อคืนครับผม
สวัสดียามเช้าครับผมท่านผู้ชมก็
อ่า
สบายครับมันบรรยากาศเย็น
เออ โล่ง
แบบโล่งแบบ นอนสบายฝันดีฮะนอนแบบ
อืม
นอนทั้งคืนเลยแบบ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยคือแบบ เมื่อก่อนผมมาจากต่างอำเภอเนาะ
เจ้า
นอนนี่ ร้อนมากเลยแบบนอนไม่
อ่า
อึดอัดตัวต้องสะดุ้งตื่นเนี่ยอันนี้ หลับสบายครับสบายสุดยอดเลยครับอ๋อ
เราสบายนะ โอเคครับผมอ่ะก็ happy ดีนะครับ
ครับครับครับ
นอนหลับดีนะครับนี่ครับผมบ้านบรรยากาศบ้านต้นไม้ของเราก็จะประมาณนี้ฮะเมื่อคืนพี่เคนก็นอนนี่จริงๆนะฮะ ก็โอเคครับผมตอนนี้เราน้ำของเราน่าจะเดือดละเดี๋ยวเราจะกินกาแฟกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะกินทอดปลาที่เราไปหาเมื่อคืนนะครับผม โอเคครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ YNP ด้วยแล้วกันนะครับผมเพื่อผมจะได้มีคลิปใหม่ๆนะครับที่จะทำเรื่อยๆนะครับผมให้เพื่อนๆได้ดูกัน จริงๆก็ จริงๆอ่ามันอาจจะไม่อาจจะไม่ใช่คลิปที่หรูหรานะครับคลิปนี้นะแต่แต่จริงๆผมก็อยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศว่าผมทำอะไรบ้างในแต่ละวันแค่นั้นเองครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคครับ โอ้ โหนี่ครับผมบรรยากาศ
อย่าใช่เหรอ
อ่าบรรยากาศยามเช้าครับใส่เยอะไหมครับ
ครับครับ
โอ้พอแล้วนะครับ
ครับ
ผม กินกาแฟเสร็จนะครับ เราก็จะย่างทอดปลานะครับ
โอ้เยอะ เก็บครัวแล้วก็ ไปขายแล้วก็ไป
เอาบุหรี่
แม่ขอคุณกันปลาที่เราไปหามาเมื่อคืนนี้นะฮะก็ได้ทำการเอาขี้ออกหมดแล้วนะฮะแล้วก็กำลังจะเอาไปทอดนะฮะพี่หนุ่มอยู่ข้างบนนะฮะ
ตอนนี้ผมก็กำลังก่อไฟครับผมแล้วก็ต้องให้ไฟมันร้อนนะเดี๋ยวเราก็จะทอดปลาด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันลงไปนะพอท่วมตัวปลานะครับผมนี่เลย ถ้าไม่ให้เกลือติดกระทะนะเราต้องใส่เกลือลงไปนะครับผม
ไม่ให้ปลาติดกระทะไม่ใช่
อ่า
เกลือมันติดกระทะอยู่แล้วครับ
เออ เออเนี่ยเราต้องใส่เกลือลงไปนะ ก็จะทำให้เนื้อปลานะครับไม่ติดกระทะนะครับผม โอ้โห
มันเป็นวิถีชาวบ้านเนาะใช่ไหม
โอ้โห
นี่คือวิถีชาวบ้านของเราเนาะ
อ่า
แต่ไม่
นี่ครับผม
ก็
ไปหาเองกินเองนะครับผมไม่ต้องซื้อในตลาดนะครับผม
บรรยากาศ
มันได้บรรยากาศกว่านะครับ
ดี
ถ้าถามว่าซื้อในตลาดได้ไหมก็ได้ครับผม แต่เรา นี่ฮะเราไม่ได้ซื้อในตลาดแต่เราไปหาเองดีกว่านะครับมีความสุขกว่านะครับ นี่ ก็ทอดกันไปนะครับผมโอเค อ่าพี่เคนเอาพูดถึงโควิดหลายคนก็บ่นกันเยอะเลยทั่วประเทศแน่นอน
เรื่องเรื่อง ใช่ใช่ก็ก็เป็นกำลังใจให้ท่านผู้ชมนะฮะที่ที่กำลังแบบตกเผชิญปัญหาอยู่เนาะตอนนี้ทุกคนเจอครับผมก็เจอฮะแต่ผมดีอย่างหนึ่งผมอยู่แบบวิถีชนบทเนาะผมก็สามารถ
อ่ะ อ่าชนบทชาวบ้าน
หาปลามากินเองได้เนาะก็ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะฮะที่
อืม
ที่ผมทำได้นะฮะก็ก็มาเที่ยวหาพี่หนุ่มครับ
นี่
บรรยากาศชนบทก็เป็นอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชม
โอ้โห
ครับ
สุดยอดจริงนะครับนี่ โอ้ นี่เลยครับ นี่เลยครับผม
นะ
นี่นี่ปลาเข็มใช่ไหมพี่เข็ม
ใช่ใช่ใช่อร่อย
อุ้ย
อร่อยมากฮะ
นี่ฮะออกมาเลย ออกมาหมดเลยครับ นี
แต่แต่ปลาเข็มนี่มันเป็นปลาไม่มีเกล็ดนะแต่มันอร่อยมาก
่ อืม นี่ผมเรียบร้อยอาหารจาน เช้าของเราวันนี้ครับผม นี่เลยครับผมฝีมือการหาปลาของเราเมื่อคืนนะครับ กับบรรยากาศบ้านต้นไม้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราทานด้วยกันเลย โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาทานปลาด้วยกันนะครับผม
ครับผม
อันนี้นี่ปลา
ปลาเข็มครับปลาเข็ม
เข็มว่าอร่อยใช่ไหมฮะ
แต่ปากแบบดูดูปากมัน
โอ้ปากมันจะแหลมโอ
มันมั้นปากปลาจระเข้เลยนะฮะ
นี่ครับผมเพื่อน
เขาเรียกปลาอะไรนะ
ปากมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะโอ้ยน่ากลัวมากครับผมปลาเข็มนะเดี๋ยวเราจะลองทานดู
ปลา alligator ใช่ไหม เราเราเรียกว่า alligator
ไอชโก
ตัวเล็กแล้วกันเนาะ
อ่า อืม
นี่มีอีกตัวหนึ่ง ชิมให้ดูนะฮะท่านผู้ชม กินจะฮะก้างเลยฮะอร่อยมากเป็นปลาเข็มเป็นปลาที่อร่อยมากจริง
อืม อืม
แต่มันมีไม่ค่อยเยอะนะฮะ มันเหมือนเป็นปลาที่ถูกล่า
ปลาเข็มนะเพื่อน ถ้าทอดกรอบนี่อร่อยนะ
ครับครับ
อืมอืมนี่ปลาช่อนครับผม กรอบๆนะกับบรรยากาศตอนเช้านี่ครับผม โอเคครับผมถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะฮะคลิปของการไปล่าปลาตอนกลางคืนหรือว่ากลางวันอะไรก็แล้วแต่นะถ้าเพื่อนชอบนะครับก็อย่าลืม กดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมกับพี่เคน ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าอยากให้ทำคลิปอย่างนี้นะทำคลิปแบบนี้บ่อยๆนะก็ก็คอมเมนต์กันมานะฮะใต้ใต้
นอน อืม อืม อ๋อนะถ้าอยากจะเจอพี่เคน
ใต้คลิป
นะครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับที่จะให้ไปหาปลาอย่างนี้นะครับผมคอมเมนต์เยอะนะครับผมบ๊ายบายครับผม
วันนี้ก็ขอลากันบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
อืม นี่ครับผม